สวัสดีครับ วันนี้โอม RegentHome Car อีกแล้วนะครับวันนี้มาชมรถสวยๆอีกเช่นเดิมนะครับกับใครที่เลือกหาซีดานตัวที่สปอร์ตสปอร์ตเท่ๆนะครับแล้วก็ได้มาในราคาที่ไม่แรงจนเกินไปวันนี้ แนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับก็คือคันนี้เลย Honda Civic ตัว 1.8 ตัว E ปี 2019 นะครับได้มาเป็นตัวที่เขา minor change มาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้เรื่องออปชั่นคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์แน่นอน และยิ่งเป็นรถของ RegentHome Car ที่เรารับประกันนะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกอไมล์100%คัดมาให้เกรด A ทุกคันประวัติดีสภาพดี รถคัดรายคันไม่ใช่รถเหมาเข่งนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูเลยดีกว่ากับดีไซน์ของคันนี้นะครับ ได้มาเป็นสีขาวนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวที่ minor change มาแล้วนะครับ นี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight แบบนี้นะครับ กันชนด้านหน้าเป็นสี silver แบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Honda ขนาดใหญ่นะ มีไฟตัดหมอกมาแล้ว แล้วก็ตัวนี้คือสัญลักษณ์บ่งบอกเลยนะ ก็คือจะมีครอบดวงไฟนะครับที่เป็นลาย silver แบบนี้นะครับ สวยๆเลยสภาพดีมากนะอ่ะไปดูที่แม็กกันบ้างนะครับสำหรับแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กสี two-tone นะครับยางปีใหม่ๆจัดให้เลยใสกิ๊กเลยเห็นไหมนะครับใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นขอบ 16 นิ้ว มานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คุณพี่นะครับยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วใช้ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับรถตัวนี้ก็เป็นปี 23 นะจ๊ะโอเค ต่อไปนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวครบถ้วนนะครับนะตัวนี้สวยๆเลยนะครับ มีติดฟงติดฟิล์มกันส่งกันสาดให้แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ สีด้านข้างเห็นได้เลยว่าเดิมๆเลยนะ เพราะตัวนี้บอกก่อนว่าใช้งานมาน้อยเลขไมล์ก็น้อยด้วย คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ มา ด้านท้ายดวงไฟใสกิ๊บเลยนะครับ เป็นไฟรูป C shape นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ park sensor 2 จุดนะครับ มีกล้องส่องถอยให้นะสีแท้สีเดิมเลยนะจ๊ะอ่ะพาชมภายในไปภายในของเขานะครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะสำหรับตัวนี้ หลายคนสงสัยเลยเฮ้ยทำไมตัว E มันต้องเป็นเบาะผ้าไม่ใช่หรอ ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้ได้เบาะหนังมานะ เจ้าของเดิมทำเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อย เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านแบบนี้นะครับ มี cruise control ด้วยนะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับ มาพร้อมระบบ push start อะไรครบถ้วนนะ หน้าจอกล้องส่องถอยมาให้ครบเลยนะครับ เชื่อมต่อวิทยุ FM AM นะครับ USB AUX ได้เลยนะจ๊ะ มาพร้อมกับเกียร์ด้านล่างนะครับ ทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายขับสบายนะ เบรกมือไฟฟ้า โหมด econ อะไรมาครบถ้วนนะครับนะภายในคือกว้างขวางสภาพดีมากนะสำหรับด้านหน้านะครับ เบาะนี่คือสวยงาม เรียกว่าได้ของแถมมาแบบฟรีๆเลยนะจ๊ะสำหรับตัวนี้อ่ะมาดูด้านหลังบ้างนะครับ เป็นเบาะหนังได้มาสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพดีมีที่พักคงพักแขนให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ก็นั่งสบายแน่นอนนะ สามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทของเด็กได้ด้วยทั้ง2ที่นั่งเลย2ตำแหน่งเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนี่กันดีกว่านะ ตามโครงสร้างว่ารถรีเจนดีจริงนี่นะครับ นะให้ดูกันชัดๆเลยนะว่าเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับไม่มีร่องขอบแซนด์วิชครบถ้วนนะครับไม่มีการตีการทุบให้มันติดกันสัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เจ้าเข้าเจ้าเข้า
เจ้านอกจากเจ้าเข้าแล้วยังไม่โฟกัสด้วย แสงมันเยอะ
แสงมันโฟกัสยากอะเนาะ
เดี๋ยวนะ
มันต้องค่อนข้างใกล้เลยไหม
มันมองไม่เห็นอะไรเลย
อ่ะไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้ ทำไมมองไม่เห็นเลยวะอ่ะนะครับเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับไม่มีเขาเรียกว่าการทุบหรือการตีมานะครับร่องขอบแซนด์วิชชัดเจนนะครับสวยงามนะด้านข้างประตูนี่ได้เลยที่เป็นหัวน็อตนะครับยังมี mark จุด QC ของทางศูนย์อยู่เลย นะครับอันนี้ผมรับประกันนะว่าของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานการตรวจสภาพนะทั้ง inspection ของมาดูคาแล้วก็ชีเชอร์ของรถดนใจด้วย มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องของเขาก็สวยงามนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะจ๊ะและดูตัว mark จุด QC ต่างๆนะครับยังมีครบนะครับก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับไม่ใช่มีการเปลี่ยนอะไรมาทั้งสิ้นนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาดูตามหัวน็อต นี่น็อตแท้น็อตเดิมนะครับดูจากสีได้เลยนะไม่มีไขไม่มีถอดมาทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ตัวพวกโครงสร้างต่างๆตามคานไล่จากด้านข้างมา ยันด้านหน้าเลยรูปทรงด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมครับเป็นรูปทรงเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าของเราไม่มีชนมาแน่นอนดูอย่างนี้นะครับ พวก ด้านบนแบบนี้จิกเข้านะครับแล้วก็รูปทรงแบบเดิมๆเลยนะครับรวมถึงสติ๊กเกอร์มอก.มีครบ นะของเราคัดรถมานะครับเพื่อคุณผู้ชมเลยนะครับรถสวยเกรด A ทุกคันนะเพราะฉะนั้นมั่นใจสบายใจได้เลย รถของเราสวยจริงและก็ดีจริงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครกำลังหา Civic อยู่นะครับในราคาเบาๆคันนี้นะครับสำหรับ Honda Civic นะครับตัว 1.8 ตัว E ปี 2019 คันนี้สีขาวเห็นแล้วก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับในราคาจัดให้เลย 545,000 บาท หรือว่าผ่อนประมาณ 9,000 ต้นๆ ตลอดสัญญาเลยนะครับเลขไมล์ 80,000 โลนะคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้นะครับแคปหน้าจอส่งมาที่ @RegentHomeCar หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0894588661 ตามด้านล่างได้เลยนะครับใครชอบ Civic หล่อเท่แบบนี้ก็ ใครชอบรถสวยนะครับรถมือ2เกรด A แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ